คุณผู้ฟังครับเราอยู่ด้วยกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรมน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ติดตามรับฟังพร้อมกันในพื้นที่ส่งกระจายเสียงของทางภาคเหนือตอนล่างของเราไม่ว่าจะเป็นทางสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์กำแพงเพชรรวมถึงทางจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ทางจังหวัดตากด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเรียกว่าในส่วนของทางภาควิชาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยาของทางคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับได้มีการเอ่อเรียกว่าแจ้ง ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับผลงานวิจัยต่างๆนะครับของทางภาควิชานะที่ได้รับการเผยแพร่กันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาสนะครับประสานไปกับทางคณาจารย์นะครับที่ได้มีโอกาสเผยแพร่ผลงานวิจัยดังกล่าวนี้ที่ได้ตีพิมพ์กันเนี่ยนะครับมาพูดคุยในรายการของเรากันด้วยนะครับแล้วก็มีหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจนะครับวันนี้เนี่ยนะครับได้รับเราได้รับทราบข้อมูลมาเบื้องต้นนะครับว่าทางทีมอาจารย์ของทางภาควิชานะครับได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็มีการตีพิมพ์ผลงานวิจัยดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงแล้วก็แบคทีเรียร่วมอาศัยครับในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทยนะครับซึ่งการศึกษาวิจัยดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับมีอยู่สองท่านด้วยกันครับที่ได้มีการศึกษาร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านดรอัญชลีฐานวิสัยแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ดรอภิชาติวิตะนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยาของทางคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับได้มีการศึกษาวิจัยแล้วก็มีการตีพิมพ์ผลงานวิจัยเผยแพร่กันด้วยวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางรายการของเราได้มีโอกาสมาพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านที่ได้มีโอกาสศึกษาวิจัยนะครับเดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับสวัสดีครับดรอัญชลีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอดิเรก
ครับสวัสดีท่านรองศาสตราจารย์ดรอภิชาติครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ทั้งสองอ่าทั้งสองท่านได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับ
ชัดเจนครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวนี้ส่วนแรกเลยนะครับไปที่เรื่องของที่มาของการศึกษาวิจัยกันสักหน่อยนะครับกับหัวข้อดังกล่าวนี้ที่เราได้บอกไปคือเกี่ยวกับเรื่องของไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงแล้วก็แบคทีเรียร่วมอาศัยอุทยานแห่งชาติของประเทศไทยเนี่ยที่มาที่ไปของการศึกษาวิจัยชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ
ครับ ผมอาจารย์อภิชาติขอตอบก่อนแล้วกันนะครับอ่าโดยโดยส่วนตัวนะครับ
ครับ
ผมเป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับปรสิตวิทยานะครับ แล้วก็มีความสนใจนะครับเกี่ยวกับตัวปรสิตที่ก่อโรคในคนนะครับ แล้วก็สนใจไปที่ตัวหนอนตัวกลมนะครับ โดยหนอนตัวกลมที่ที่ผมทำเนี่ยก็จะมีพยาธิเข็มหมุดนะครับ แล้วก็พยาธิปอดหนูนะครับประกอบกับอาจารย์อัญชลีฐานวิสัยนะครับที่ที่ทำงานร่วมกันในภาควิชาเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ศึกษานะครับเกี่ยวกับแบคทีเรีย นะครับ ซึ่งแบคทีเรียกลุ่มนี้ก็จะเป็นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ภายในไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงนะครับ แล้วก็ตัวไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงเองเนี่ยก็เป็น ก็เป็นหนอนตัวกลมอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถก่อโรคในแมลงได้หลายชนิดนะครับจึงจึงเป็นจุด เริ่มต้นนะครับก็โดยความร่วมมือกับกับอาจารย์อัญชลีนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำงานวิจัยเกี่ยวกับทั้งไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงแล้วก็แบคทีเรียครับ
อืมครับกลุ่มเป้าหมายตรงนี้แล้วก็สถานที่ในการศึกษาวิจัยตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับอาจารย์ครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับการการเก็บตัวอย่างหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับ ตัวไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงเนี่ยนะครับมันจะมีบางช่วงนะครับของวงจรชีวิตนะครับของเขานะครับที่จะอาศัยอยู่ในดินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเจอไส้เดือนฝอยได้ได้ในดินนะครับดังนั้นเราจึงจะมีการนะครับไปเก็บตัวอย่างดินนะครับจากพื้นที่ธรรมชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ในการเกษตรนะครับหรือว่าพื้นที่ในป่าปลูกนะครับหรือว่าแม้กระทั่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเองนะครับเราก็เลยมีความสนใจที่จะศึกษาเพื่อให้มัน ศึกษาได้หลากหลายพื้นที่หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ การเข้าไปศึกษาในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยจะต้องมีการ ขออนุญาตนะครับต้องมีการขออนุญาตจากกรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับพอเราได้รับอนุญาตนะครับจากจากกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วเนี่ย เราก็ถึงจะเข้าไปเก็บตัวอย่างดินได้นะครับในช่วงระหว่างที่ที่เดินทางเข้าไปเก็บตัวอย่างดินในในอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับของของอุทยานนั้นๆนะครับเป็นเป็นผู้นำทางพาเราไปเก็บตัวอย่างดินนะครับหลังจากนั้นเราเราที่เราเก็บตัวอย่างดินได้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาที่ภาควิชานะครับนำมาที่คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็จะมีการแยกนะครับ แยกเอาไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงนะครับออกจากตัวอย่างดินนะครับโดยใช้หนอนนะครับที่เราเลี้ยงไว้ภายในห้องปฏิบัติการซึ่งหนอนตัวนั้นจะเป็นคล้ายๆกับ ผีเสื้อกลางคืนนะครับซึ่ง มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแกลเลเรียโมโนเนลล่าหรือว่าหนอนกินไข่ผึ้งนะครับก็จะใช้หนอนตัวนี้เป็นตัวล่อนะครับเอาไส้เดือนฝอยออกมาจากตัวอย่างดินที่เราเก็บมาได้นะครับหลังจากนั้น เมื่อได้ไส้เดือนฝอยแล้วนะครับเราก็จะจำแนกชนิดนะครับของไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงโดยวิธีทางอนุวิทยานะครับ แล้วก็จะมีการแยกนะครับแยกแบคทีเรียออกจากไส้เดือนฝอยนะครับแล้วก็จำแนกชนิดของแบคทีเรียโดยวิธีทางอนุวิทยาเช่นเดียวกันครับ
อืมครับข้อมูลเอ่อจากสิ่งที่เรามีการดำเนินงานตามกระบวนการที่ท่านอาจารย์อภิชาติได้เรียนไปตรงนี้เนี่ยข้อมูลที่น่าสนใจหรือว่าข้อค้นพบเกี่ยวกับการศึกษาเช่นนี้เนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับอาจารย์ครับ
คือสิ่งสิ่งที่เราพบนะครับอ่าก็จะเป็นความหลากชนิดนะครับของของไส้เดือนฝอยที่เราเจอได้ในในเขตอุทยานนะครับซึ่งเราพบว่าค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับของไส้เดือนฝอยที่ที่อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานเราพบ ชนิดที่ยังไม่เคยมีรายงานในประเทศไทยนะครับอย่างน้อยสามชนิดนะครับในพื้นที่หลายๆอุทยานที่เราไปเก็บมาอย่างน้อยสาม สามชนิดนะครับที่ยังไม่เคยมีรายงานในประเทศไทยก็ถือว่ากลุ่มงานวิจัยของเราเนี่ยเป็นกลุ่มงานวิจัยแรกที่รายงานชนิดของไส้เดือนฝอยที่ที่ค้นพบ ในในการศึกษาครั้งนี้แล้วก็เราก็พบแบคทีเรียนะครับแบคทีเรีย บางชนิดเช่นเดียวกันซึ่งยังไม่เคยมีรายงานในประเทศไทยเราก็เหมือนเป็นการค้นพบครั้งแรกนะครับ ครับ
อืมครับท่านอาจารย์ครับกับการที่เราเอ่อมีการพบความหลากชนิดของไส้เดือนฝอยแล้วก็พบสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นที่ยังไม่เคยมีการรายงานตรงนี้เนี่ยนะครับคือมันจะเป็นตัวบอกในการนำไปใช้ประโยชน์กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างอะครับจากผลการศึกษาชิ้นนี้ครับ
ครับจากที่ได้เรียนแจ้งไปในเบื้องต้นนะครับว่าตัวไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงเนี่ยเป็น หนอนตัวกลมที่มีประโยชน์มากนะครับก็คือสามารถที่จะใช้เป็น ศัตรูแมลงนะครับหรือว่าเป็นตัว biocontrol นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่สามารถเอาไปควบคุมหนอนแมลงชนิดต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มของหนอนแมลงที่ที่ก่อโรคในพวกพืชนะครับ หรือว่ากลุ่มกลุ่มแมลงที่ก่อโรคใน ใน ที่เป็นพาหะก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ การใช้ประโยชน์หลักๆนะครับของทั้งไส้เดือนฝอยแล้วก็แบคทีเรียเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในทั้งการเกษตรแล้วก็ทางการแพทย์ก็คือเอาเป็นตัวควบคุม แมลงนะครับที่มีความสำคัญทั้งทางการเกษตรแล้วก็ทางการแพทย์ได้นะครับ
อืมครับท่านอาจารย์พิชาติครับขออนุญาตเรียนสอบถามเพิ่มเติมกับการที่จะไปใช้ควบคุมพวกหนอนแมลงในโรคพืชเนี่ยคือเราใช้ตัวเป็นเป็นๆของเขาเลยไหมหรือว่าเขาเรียกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันกระบวนการเป็นยังไงคือเป็นสารสกัดจากมันไหมหรือว่าอะไรยังไงอะครับอาจารย์ครับ
โอเคครับสำหรับไส้เดือนฝอยนะครับเราใช้ตัวเป็นนะครับก็คือจะต้องมีวิธีการเลี้ยงแล้วก็เพิ่มจำนวนให้ได้ไส้เดือนฝอยในปริมาณที่ที่มากพอนะครับแล้วก็ นำไส้เดือนฝอยตัวเป็นๆเนี่ยครับไปไปฉีดนะครับไปวิธีการฉีดหรือว่าการลดกับกับ กับพืชนะครับหรือ เรา จะต้องฉีดในตอนเช้าหรือว่าตอนตอนเย็นนะครับเพราะว่าตัวไส้เดือนฝอยเนี่ยจะจะจริงๆแล้วจะไม่ค่อยทนต่อความร้อนนะครับตัวนี้เขาจะชอบในพื้นที่ที่มันชุ่มชื้นแล้วก็พื้นที่ที่มันไม่ร้อนมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเวลาที่นำเอาไส้เดือนฝอยไปใช้ประโยชน์เนี่ยในแปลงผักเพื่อที่จะป้องกันโรคจากแมลงชนิดต่างๆเนี่ยก็ต้อง มีการนำเอาไปฉีดในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ
อืม ครับ และในส่วนถัดไปเนี่ย ทีแรกจากที่ผมได้ลองอ่านข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงแรกนะครับ แล้วก็มีการนำ เอ่อ พวกคำสำคัญต่าง ๆ นะครับ จากผลงานวิจัยของท่านอาจารย์ไปแบบลองแปลด้วยตนเองเนี่ยนะครับ ก็ทำ ทำให้บางทีตอนแรกอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะครับ ไปเจออยู่คำหนึ่งนะครับว่า เรื่องของไส้เดือนฝอยศัตรูแมลง แล้วก็แบคทีเรียเนี่ย มัน มันสามารถที่จะก่อโรคในสัตว์หรือคนได้ไหมเนี่ย ในส่วนนี้เองมันคืออะไรยังไง มันสามารถป้องกันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วย เอ่อ ทั้งสองท่าน อาจจะเป็นอาจารย์อัญชลีก็ได้นะครับว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นอะไรยังไงกันแน่ ร่วมสร้างความเข้าใจตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
ไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงนะคะ อย่างที่อาจารย์อภิชาติพูดเนี่ย มันยังไม่มีรายงานนะคะว่ามีก่อโรคในคนนะคะ ไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงตัวที่เราสนใจนะ ก็คือในสกุล Steinernema และ Heterorhabditis นะคะ สองตัวนี้สองสกุลนี้มันยังไม่มีรายงานว่ามีการก่อโรคในคนค่ะ ส่วนสำหรับไอ้ตัวแบคทีเรีย แบคทีเรียที่อยู่ในไส้เดือนฝอยที่อยู่ในลำไส้ไส้เดือนฝอยเนี่ยค่ะ มันก็จะชื่อแบคทีเรีย Caenorhabditis แล้วก็ Photorhabdus อ่าแบคทีเรียสองชนิดนี้อย่าง Photorhabdus เนี่ยก็มีรายงานว่ามันจะอาศัยแบบพึ่งพากับ Photorhabdus นะคะจะอยู่กับ Heterorhabditis นะคะส่วน Caenorhabdus เราก็จะพบว่าเราสามารถแยกได้จาก Steinernema แบบนี้ค่ะมันจะเป็นแล้วอันนี้คือข้อมูลที่ผ่านมาที่ต่างประเทศทำแล้วเราทำเราก็พบอย่างนั้นจริงๆคราวนี้ถามว่าก่อโรคในคนไหมเมื่อสักครู่ตอบไปแล้วว่าไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงไม่มีรายงานว่าก่อโรคในคน
ครับ
ส่วนแบคทีเรียแบคทีเรียสอง genus เนี้ยค่ะก็มันมีเพียงสปีชีส์เดียวที่พบว่าก่อโรคในคนนั่นก็คือ Photorhabdus asymbiotica ซึ่งในประเทศไทยเราก็พบค่ะจากจากที่เรามีการศึกษาแล้วก็เจอ Photorhabdus asymbiotica เช่นเดียวกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีในในรายงานในประเทศไทยว่ามีคนไข้ที่ติดเชื้อนี้แต่มันจะมี report จากของ paper จากต่างประเทศนะคะว่าเขาเจอ Photorhabdus asymbiotica ในในในคนไข้ที่มีฝีที่เท้าแล้วเขาก็แยกแยกได้ว่าเป็น Photorhabdus นะคะว่าเป็นแบคทีเรียชนิดนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เจอไส้เดือนฝอยไงคะเขาก็เลยตั้งชื่อสปีชีส์ว่า asymbiotica ก็คือ asymbiotica ก็คือไม่พึ่งพานะคะถ้า symbiosis คือพึ่งพาเขาก็ตั้งว่า asymbiotica ก็คืออาจเจอแค่แบคทีเรียตัวนี้ไม่ได้พึ่งพาซึ่งเขารู้ว่าแบคทีเรียชนิดนี้ Photorhabdus ที่ผ่านมามันไม่มี report ว่าติดต่อในคนนะคะเขาก็เลยเชื่อว่ามันไม่ไม่ไม่น่าจะอยู่ในไส้เดือนฝอยแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปศึกษาดูประวัติของคนไข้เขาก็พบว่าคนไข้คนนี้ทำงาน outdoor คือทำทำทำไร่ทำนาที่สัมผัสกับดินนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ไปเจอว่าดินแถวนั้นน่ะมีไส้เดือนฝอยพวก Heterorhabditis อยู่ นะคะ แล้วก็เขาสามารถแยก Photorhabdus asymbiotica ก็คือตัวเดียวที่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 แยกได้จากคนไข้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสรุปว่าเออ Photorhabdus asymbiotica จริงๆอ่ะมันก็ symbiosis ก็คืออาศัยอยู่ในไส้เดือนฝอยนั่นแหละนะคะ มันก็คือสรุปแล้วมันก็คือมีชนิดเดียวนะคะที่ก่อโรคในคนก็คือทำให้เป็นฝีที่ที่ที่เท้าที่เจอมันก็คือไส้เดือนฝอยนะคะเป็นตัวไชผ่านอาจจะผ่านแผลทางผิวหนังเข้าไป
อืม
แล้วพาแบคทีเรียเข้าไปนะคะ แล้วแบคทีเรียเป็นตัวที่ทำให้ก่อโรคนะคะ
อืม ครับ แล้วก็เบื้องต้นที่ทางท่านอาจารย์อภิชาติได้เรียนไปว่า เรามีการพบแบคทีเรีย เอ่อ อยู่ด้วยนะครับ ที่ยังไม่เคยมีการรายงานตรงนี้เนี่ย แบคทีเรียอันนี้มันมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างไหมครับ อาจารย์อัญชลีครับ
จริงๆเริ่มต้นเนี่ยเราสนใจตัวแบคทีเรียมากกว่าแบคทีเรียที่ร่วมอาศัยอยู่ในไส้เดือนฝอยศัตรูแมลงนะเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัวตัวพี่เนี่ยเป็นคนศึกษาไอ้ตัวตัวตัวแบคทีเรียเพราะเราพบว่าไอ้แบคทีเรียเนี่ยนะถ้าถ้าดูตามวงจรชีวิตมันนะคะอย่างที่บอกแบคทีเรียตัวนี้อาศัยอยู่ในลำไส้ของไส้เดือนฝอยเมื่อไส้เดือนฝอยเนี่ยมันไชเข้าสู่แมลงที่เป็นศัตรูใช่ไหมคะศัตรูเนี่ยไชเข้าไปนะคะทางพวกผิวหนังทางรูเปิดทางธรรมชาติเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปปล่อยแบคทีเรียอยู่ตรง hemolymph คือระบบเลือดของแมลงไอแบคทีเรียตัวนี้ก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะคะในขณะเดียวกันไอตัวไส้เดือนฝอยก็มีการ develop คืออ่ามีการอ่าอ่าพัฒนาไปเป็นระยะอื่นตัวแบคทีเรียก็เพิ่มจำนวนเวลาแบคทีเรียมันเพิ่มจำนวนนะคะในขณะที่เพิ่มจำนวนเยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็ผลิตสารต่างๆทั้งที่เป็นพวกอ่า toxin นะคะสารที่เป็นพิษนะคะ
ครับ
แล้วสารที่มันเป็นพวกสารพวกอ่าพวก antimicrobial ต่างๆคือสารพวกที่พ้นเช่นพวกสารที่มันต้านพวกการเจริญของพวกเชื้อราสารที่ต้านการเจริญของพวกแบคทีเรียชนิดต่างๆทำไมเขาถึงถึงคิดว่ามันมันสร้างเพราะจากการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าตรง hemolymph ตรงที่แบคทีเรียอาศัยอยู่อะค่ะมันไม่มีตัว microorganism คือจุลชีพตัวไหนที่มันอาศัยอยู่ได้เลยเพราะฉะนั้นเป็นที่น่าสนใจว่าไอ้ตัวแบคทีเรียเนี้ยมันสร้างสารอะไรหรอมันถึงสามารถที่จะยับยั้งไอ้ตัวพวกจุลชีพต่างๆได้อันนี้จึงเป็นที่น่าสนใจในการศึกษาทางแบคทีเรียแล้วเราสามารถที่จะอย่างตัวพี่เองพี่เอามาประยุกต์ใช้ในการศึกษาทางด้านว่ามันสามารถที่ผลิตพวกสารพวกปฏิชีวนะหรือเปล่าที่ยับยั้งพวกแบคทีเรียพวกแบคทีเรียดื้อยาพวกแบคทีเรียก่อโรคอะไรต่างๆพี่ก็เลยอ่าแบคทีเรียพวกอ่าพวกนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณอดิเรกถามว่าความหลากหลายชนิดของแบคทีเรียสำคัญยังไงเราพบว่าแบคทีเรียที่เราเจอในประเทศไทย Caenorhabdus แล้วก็เจอหลายสปีชีส์ Photorhabdus ก็มีหลายสปีชีส์แล้วมันก็มี report มาว่าแต่ละสปีชีส์เนี่ยสร้างสารได้ต่างกันหรือแม้แต่ สปีชีส์เดียวกันบาง isolate ก็สามารถที่จะสร้างสารที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพได้ต่างกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสที่จะ ในประเทศไทยเราเองก็คือกลุ่มพี่นี่เนาะที่ที่เป็นคนทำในประเทศไทย เราก็เจออย่างนั้นจริงๆว่า แต่ละชนิดหรือแต่ละ isolate มันก็สร้างสาร ที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพได้ต่างกันจริงๆอะค่ะ บางชนิดเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งแบคทีเรียก่อโรคได้ดีทีเดียว จากที่เราเราได้ได้ทำการศึกษาแล้วก็ได้ตีพิมพ์ paper ไปแล้ว
ในส่วนนี้เองเนี่ยการที่เราจะศึกษาต่อยอดเนี่ยจะทำในเร็ววันนี้ไหมครับอาจารย์หรือกำลังสนใจอะไรหรือว่าวางแผนอะไรอยู่บ้างไหมครับอาจารย์อัญชลีครับ
ตอนนี้ตอนนี้ที่ทำอย่างอย่างแบคทีเรียนะคะแบคทีเรียที่ทำเนี่ยก็จะเน้นศึกษาไปทางการแพทย์ก็คือพี่ก็เอามาศึกษาฤทธิ์ของสารสกัดนะกับพวกแบคทีเรียดื้อยาต่างๆหลายชนิดเลยค่ะสิบกว่าชนิดเช่นพวกอ่า พวก Acinetobacter baumannii พวก E. coli Pseudomonas aeruginosa Staphylococcus aureus ที่เป็นสายพันธุ์ดื้อยา Klebsiella pneumoniae หลายหลายสายพันธุ์นะคะสิบกว่าสายพันธุ์เลยที่พี่เอามาทำก็ เราก็พบนะว่าสายพันธุ์ไทย หลากหลาย isolate หลาย isolate เลยค่ะที่มันสามารถที่จะสร้างสารที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพนี้แล้วก็แล้วเราก็ได้ทำงานร่วมกับนักวิจัยต่างประเทศนะที่เขาจะสามารถที่จะ purify แล้วก็รู้ว่าสารที่มันผลิตได้เนี่ยคือสารชนิดอะไร
อือฮึ
นะตอนนี้เราก็ทำกันอยู่ ค่ะ
ครับเรื่องของสารออกฤทธิ์ชีวภาพนี้อันนี้คือเขาจะเอามาทำเป็นยารักษาโรคไหมครับหรือว่าจะเอาเป็น ตัวช่วยในแวดวงด้านไหนได้บ้างครับอาจารย์
คือจริงๆเราก็โฟกัสว่าเราจะถ้าทราบว่าแบคทีเรียตัวนี้สามารถที่จะสร้างสาร ไอตัวพวกพวกตัวไหนที่มันออกฤทธิ์ได้ดีแล้วก็คาดว่าเราจะ purify สารแล้วก็ดูโครงสร้างแล้วก็เราสามารถที่จะ modify ก็คือตัวสารนี้ได้ไหมแล้วก็ คือ target เราจริงๆเราก็อยากผลิตที่เป็นพวกสารพวกพวกอ่าอะไรนะพวก antibiotic นั่นแหละ นะคะ
อืม
ก็คือเอาไปผลิตเป็นยาปฏิชีวนะนั่นแหละแต่ตอนนี้ที่แลบเราทำได้ตอนนี้ก็คือเรายังไม่ถึงตรงนั้น
ครับ
เราก็ยังอ่าเราก็ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เรามีหลายสายพันธุ์เลยหลาย isolate เลยที่มันผลิตได้เราก็ยังศึกษาอยู่หรือแม้กระทั่งตอนนี้ที่เราศึกษาการเสริมฤทธิ์กับยาที่เขาใช้ปัจจุบันนะคะ เราใช้สารสกัดเราอะค่ะร่วมกับยาที่คุณหมอใช้ใช้ค่ะยาปฏิชีวนะที่คุณหมอใช้รักษาคนไข้แล้วก็ศึกษาการออกฤทธิ์ร่วมกันอยู่ว่าสารของเราสารสกัดจากแบคทีเรีย Xenorhabdus และ Photorhabdus เนี่ยมันสามารถที่จะเสริมฤทธิ์กับยาได้ไหมยาที่ใช้นี่มีทั้งยาที่ เชื้อมันไม่สามารถใช้ใช้ได้แล้วก็คือ มันดื้อไปแล้วกับยาที่เขาใช้รักษาปัจจุบันเราก็ศึกษาหมดอะค่ะแล้วก็พบว่ามันก็มีสารบางตัวที่มันสามารถที่จะเสริมฤทธิ์ได้เช่นเดียวกันมันก็น่าสนใจ ที่จะศึกษาต่อค่ะ
ครับ ในส่วนของท่านอาจารย์อภิชาติตอนนี้ยังอยู่ตรง ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้ใช่ไหม <chuckles>
อยู่ อยู่ด้วยกันค่ะ
อยู่ด้วยกันครับ
อาจารย์อาจารย์อภิ อภิชาติครับ จากที่ท่านอาจารย์ได้เรียนไว้ว่าเราพบความหลากชนิดของไส้เดือนฝอยพบสามชนิดใหม่ตรงนี้ ในส่วนของอาจารย์เองจะดำเนินงานอะไรต่อไปหลังจากนี้อีกบ้างไหมครับ หรือว่าสนใจในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ครับโดย ส่วนตัวนะครับตัวไส้เดือนฝอยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันสามารถที่จะเข้าทำลายนะครับแมลงได้หลากหลายชนิดนะครับตอนนี้ที่ ดำเนินการอยู่ในในห้องปฏิบัติการนะครับก็คือในเรื่องของการนำเอาไส้เดือนฝอยนะครับพัฒนานะครับไปเป็นรูปแบบชนิดต่างๆคือจริงๆตัวเขาเนี่ยเขาเขาตัวเป็นหนอนตัวกลมเล็กๆคล้ายๆเส้นด้ายใช่ไหมครับทำยังไงเราจะยืดอายุให้ให้ตัวไส้เดือนฝอยยืดอายุได้นานขึ้นเรากำลังพัฒนาเรื่องของสูตรวิธีการที่จะเก็บรักษาไส้เดือนฝอยนะครับแล้วก็ จะนำเอาไส้เดือนฝอยตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายครับ
อืม
ซึ่งก็ยุงลายก็ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ายุงลายก็จะมีความสำคัญในแง่ของการเป็นพาหะนำเชื้อไข้เลือดออกนะครับตัวนี้ก็ก็เป็นตัวที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ
อืมครับ
ประมาณนี้
ครับ อาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ มัน มันถือเป็นเรื่องใหม่ไหมครับ เพราะโดยปกติถ้าหากเราพูดถึงในเรื่องของการ เอ่อ ควบคุมหนอนแมลงในโรคพืช ถ้าหากว่าเราแบบเข้าใจง่ายๆ คือว่า เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ยการควบคุมหนอนแมลงเนี่ย คือมันก็มีทางเลือกหลากหลาย มีทั้งเรื่องของการใช้สารเคมีหรือเปล่าครับ หรือว่าเรื่องของการใช้ไส้เดือนฝอยนี่ก็เป็นเรื่องที่เขาก็มีการทำมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังคงมีการพัฒนาต่อไป อะไรงี้หรือเปล่าอาจารย์
คือคือการใช้ไส้เดือนฝอยเนี่ยในในหลายๆพื้นที่นะครับในประเทศไทยจริงๆคือมีการศึกษามาบ้างนะครับแล้วก็ในต่างประเทศเองเนี่ยก็จะมีไส้เดือนฝอยที่เขาทำเป็นขายในเชิงพาณิชย์นะครับก็มีนะครับแต่ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้มีขายในเชิงพาณิชย์สักเท่าไหร่นะครับมีการทำที่กรมวิชาการเกษตรนะครับก็คือการพัฒนาไส้เดือนฝอยเพื่อที่จะให้ให้ให้ไปใช้ในทางการเกษตรนะครับตรงนั้นก็ก็มีอยู่ครับ
อืม เอ๊ะ พวกโรคพืชอันนี้เป็นพืชจำพวกไหนอะครับ พวกข้าว พืชไร่ ข้าวโพด อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอาจารย์
มีได้หลายชนิดครับ
รวมถึงผักด้วยนะ
รวมถึงผักด้วยครับไม่ใช่แค่
อืม
พวกหนอนกระทู้พวก
จริงๆก็คือหนอนกระทู้ผักที่เป็นพวกอ่าผักคะน้า
ในอ้อย
อืม
ในอ้อยก็มีในหนอนกออ้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าตัวตัวไส้เดือนฝอยเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปทำลายได้เช่นเดียวกันครับ
หนอนก็อ้อย ก็อ้อย
อืม นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือถ้าหากเรา เรา เราประสบความสำเร็จในการที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์เนี่ย คือในอนาคตเราอาจจะแบบมีตัวเลือกที่ ไม่ต้องมีการใช้สารเคมี
ใช่ครับถูกต้องครับ
บริสุทธิ์ อย่างงั้นถึงขนาดนั้นเลยไหมครับอาจารย์
เราเราก็หวังอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างอย่างต่างประเทศก็จะมีสายพันธุ์ของเขาที่เขาใช้อยู่ อย่างถ้าบ้านเราเราสามารถใช้สายพันธุ์ไทยเนาะ สายพันธุ์ไทยมันก็เหมาะในการเจริญเติบโตค่ะ อย่างที่บอกในพื้นที่บ้านเรามันอากาศร้อน ถ้าเราได้สายพันธุ์ที่มันสามารถแข็งแรงแล้วสามารถเพิ่มเพิ่มจำนวนแล้วก็มีฤทธิ์ในการที่จะยับยั้งฆ่าพวกหนอนแมลงต่างๆได้ดีนี่คือ นี่ก็คือถือถือว่าดีมากค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นสายพันธุ์บ้านเราเนาะ มันก็เหมาะกับพื้นที่บ้านเรา
อืม เพราะฉะนั้นคือการที่เราจะนำไปใช้ คือมันก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน คือเราก็ต้องถึงขั้นเรียกว่าการเพาะเลี้ยงขนาดนั้นไหมครับ ถ้าหากว่าเราได้ข้อมูลที่มันเป็นแบบข้อเท็จจริงแล้วมัน มัน อันนี้มันช่วยได้ เราก็ต้องมีการเพาะเลี้ยง เอ่อ เรื่องของไส้เดือนฝอยให้มันมากยิ่งขึ้น แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้มากยิ่งขึ้น อย่างงั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็ก็ก็อย่างนั้นอย่างที่อาจารย์อภิชาติบอกว่าเรากำลังจะหาวิธีพัฒนาให้มันเพิ่มจำนวนแล้วก็ให้มันแข็งแรง
อืม
นะคะ อันนี้ส่วนสำหรับไส้เดือนฝอย ส่วนสำหรับไอ้ตัวแบคทีเรียแบคทีเรียเนี่ยที่พี่พี่พูดถึงในทางการแพทย์เนาะ
แบคทีเรีย
ส่วนในทางเกษตรเนี่ยอย่างที่บอกมันสามารถผลิตพวกสารพิษที่ฆ่าพวกแมลงศัตรูพืชได้ด้วย ด้วยเนื่องจากว่าไอ้ไส้เดือนฝอยมันมันมันขยายพันธุ์ได้ยากเหมือนกันเนาะ แล้วไม่สามารถที่จะมี condition ต่างๆที่มันจะอยู่ได้ เช่นในน้ำมันก็อาศัยอยู่ได้ไม่นาน ถ้าไปฆ่าลูกน้ำยุงก็อาจจะยาก เราก็คิดว่าเราจะพัฒนาไอ้ตัวแบคทีเรียเช่นเดียวกัน ที่จะไปฆ่าพวกลูกน้ำยุงหรือฆ่าพวกอีหนอนแมลงต่างๆเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะพัฒนาไอ้ตัวแบคทีเรียควบคู่กันด้วยค่ะ
อืม นะครับ พอเราได้มีโอกาสมาฟังอะไรแบบนี้แล้ว เราก็รู้ ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความหวังอะไรกันอยู่หลาย ๆ เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เรามีนักวิจัยของเราเก่ง ๆ อยู่ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ของเราตรงนี้กันต่อไปนะครับ ในส่วนสุดท้ายครับอาจารย์ทั้งสองท่านเองกับผลงานวิจัยของเราที่ประสบความสำเร็จตรงนี้ได้เนี่ย อยากจะร่วมกล่าวถึงใครที่ร่วมสนับสนุนอะไรของเราตรงนี้บ้าง ทิ้งท้ายได้เลยนะครับ
อาจารย์พิชาติก่อนค่ะ
ครับก็จริงๆก็ความร่วมมือนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางภาควิชาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยาคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับแล้วก็ขอบคุณนิสิตนะครับที่ที่มีส่วนร่วมนะครับทั้งนิสิตในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับที่มีส่วนร่วมในการทำงานวิจัยนะครับขอขอบคุณ
<chuckles>
ทุนนะครับทุนสนับสนุนนะครับจากทั้ง มหาวิทยาลัยนเรศวรเองนะครับหรือว่าจากทางสกสวเองนะครับที่ได้ให้ทุนสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับในการทำงานวิจัยเกี่ยวกับไส้เดือนฝอยครับ
ครับ อาจารย์พอดีมีอะไรเสริมไหมครับ
ค่ะ
ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะของพี่ก็อ่าพี่ก็มาทำงานเป็นสิบปีแล้วเนาะพี่ก็ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอดนะคะแล้วก็ตีพิมพ์ผลงานเรื่องนี้ต้องขอบขอขอบคุณผู้ร่วมวิจัยทุกท่านนะคะที่อ่าผู้ร่วมวิจัยเนี่ยสำคัญก็คือ นิสิตนิสิตปริญญาโทปริญญาเอกแม้กระทั่งนิสิตปริญญาตรีด้วยหลายคนมากที่ไม่สามารถ จะเอ่ยชื่อได้เนาะที่มีส่วนร่วมหรือแม้กระทั่ง
ครับ
นักวิจัยต่างประเทศที่ที่ทำงานร่วมกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุนวิจัยที่ให้มา ตลอดมาสิบปีที่ได้มาอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งทั้งทุนในมหาวิทยาลัยเองและข้างนอกวชสกวสกสวที่เราได้ได้กันมาสกอที่เราได้กันมาตลอดนะคะเกือบสิบปีที่สนับสนุนทุนเรานะคะที่ทำให้เราสามารถที่จะ ศึกษาวิจัยได้ได้อย่างต่อเนื่องและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆได้สามารถทำงาน ได้ได้ตามที่เราอยากอยากจะทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ขอบคุณขอขอบคุณนะก็คือภาควิชาจุลชีววิทยานะคะคณะวิทยาศาสตร์และปรสิตวิทยาคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะที่รวมถึงคณาจารย์ทุกท่านนะคะที่มีมีส่วนร่วม นะคะที่ทำให้เกิด ผลงานงานวิจัยนี้ขึ้นมา ค่ะ
ครับอีกนิดหนึ่งในส่วนของน้องๆนิสิตอาจารย์มีอะไรอยากจะเชิญชวนน้องๆบ้างไหมครับเผื่อว่าใครสนใจอยากจะมาเรียนมาศึกษาทางด้านนี้อะไรเงี้ยครับเชิญชวนได้เลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับสำหรับ ทางทางภาควิชานะครับจะมีหลักสูตรทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับทางภาควิชาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยาเนี่ยมีหลักสูตรปริญญาตรีนะครับสาขาวิชาจุลชีววิทยานะครับสำหรับน้องๆม หก ใครที่สนใจสามารถ เข้ามาเรียนได้นะครับแล้วก็หลักสูตรระดับปริญญาโทนะครับทางภาควิชาเนี่ยก็จะมี สาขาวิชาจุลชีววิทยาแล้วก็สาขาวิชาปรสิตวิทยานะครับ ใครที่สนใจนะครับคนที่จบป.ตรีนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนต่อในระดับปริญญาโทได้นะครับและในระดับปริญญาเอกนะครับทางภาควิชาเนี่ยก็ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็จะมีหลักสูตร ปริญญาเอกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่ง ในนั้นก็จะมีในส่วนของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทั้ง จุลชีววิทยาและปรสิตวิทยานะครับก็ถ้า ใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนต่อกับทางภาควิชาเราได้ซึ่งภาควิชาเราก็ถือว่ามีความพร้อมนะครับทั้งในส่วนของอาจารย์เองนะครับมีความรู้ความสามารถอีกหลายๆท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของภาควิชาเองและคณะเองเนี่ยก็จะมี เครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถสนับสนุน การทำวิจัยในส่วนนี้นะครับหรือถ้าใครมองแล้วว่าสนใจเรื่องของ ไส้เดือนฝอยนะครับแล้วก็ตัวปรสิตชนิดต่างๆที่ก่อโรคในคนผมเองก็ก็ยินดีนะครับที่จะรับนะครับเข้ามาศึกษาต่อในส่วนนี้นะครับ
ครับนะฮะนี่ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรานำมาพูดคุยกันของทางภาควิชาเองยังมีคณาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับที่เราคงจะได้มีโอกาสมาเชิญพูดคุยในรายการของเราในโอกาสต่อๆไปกันด้วยนะครับอย่างไรแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้ทางรายการวิทยุมนเรศวรคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างก็ส่งกำลังใจให้กับอาจารย์ทุกๆท่านเลยรวมถึงอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับวันนี้ได้มีโอกาสศึกษา ต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำผลวิจัยดีๆเนี่ยนะครับมาใช้ประโยชน์นะครับในแวดวงทางด้านเกษตรการแพทย์นะครับแล้วก็อ่าดูแลพี่น้องประชาชนนะครับนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนต่างๆกันต่อไปด้วยนะครับวันนี้ทางอาจารย์ในอ่าทางวิทยุมนเรศวรต้องขอบพระคุณนะครับท่านดรอัญชลีฐานวิสัยนะครับรองศาสตราจารย์ดรอภิชาติวิตะอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยาและปรสิตวิทยาคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ของมนเรศวรนะครับมาร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ